ปล่อยแล้วเลยครับ เอาเหลืองครับ เหลืองครับเหลืองนี่ครับเหลืองครับปล่อยนะโอ้ดอกกันแห้งตัวนี้ มาครับ ยัง สวัสดีครับวันนี้พอกับหนุ่มอินดี้เก่าครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมหกเจ็ดครับวันนี้เขาป่าหาเห็ดคือเก่าครับ เอา ไปลุ้นไปชมกันครับ ว่าสิได้หน่อยในไลฟ์ปันใดครับพิกัดกะ ผู้พระลานสูงครับปลาน่าจะรวยครับจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าเนาะไปครับ มาครับ ยังบนถอดไม้มันเลยครับนี่ ขี่มาหัว ขางทางครับ
ไม่ให้ต้องหาลุก ไม่ได้ลุกออกเลย
พอแล้วครับ มา นี่ ผึ่งเลี้ยงครับผึ่งเลี้ยง นี่ ปล่อยครับดอกตันๆเลยครับ ครับ มาครับ ปล่อยเห็ดผึ่งคมเป็นมูเลยครับ ดอกต้นจุ้มนี่ครับนี่ มีข้างใต้มีครับครับ อุ้ยดอกงามงาม ดอกหน่อยก็มีเลย ดอกกำลังจุ่มนะครับ
นุ่ม
ไป นี่นี่ ดอกยำขาใหญ่กว่ามัน เอาหมดเลย คนแดงหน่อยครับ เป็นผึ่งเขาใหญ่ครับ ดอกไหนมัน ปล่อยแล้วครับ ปล่อยให้มือเลี้ยงนะครับเด้ออุ้ยมันหลบ โอ้มันเลี้ยงขาตันๆเลยครับ ตันมือสัตว์เนี่ย ผึ้งเหลืองนี่ครับ
อืมสองดอก
ใช้ผงแดงหน่อยครับ ปล่อยแล้วครับผึ้งเหลือง โอ้ยขานี่งามเลยครับตันๆ เอาผงแดงหน่อยครับ ผงแดงหน่อยเต็มมาหน่อยครับ ดอกใหญ่เติม ปล่อยละ เอาผงเหลืองอีกนะครับ ดอกงามๆเกรียงๆเลยครับ โอ้ ดอกเกลียงแห้งครับ เอา ดอกแดงหน่อยครับ หาตันไว้เลย อ้าวไหวแล้วครับ แดงหน่อยดอกก็มื่นๆนะครับ ไหวแล้วครับ แดงหน่อยครับ เหลืองครับ เหลืองครับ แดงหน่อยครับดอกงามๆอ่ะ ปล่อยแล้วครับ แดงหน่อยเด้อ ครับ แดงหน่อยเด้อ สามดอกเลย ปล่อยแล้วครับ มันบ่เบิดเด้ ไปไปไปต่อกันปะก่อย เอาไปแล้วครับแล้วก็งามเลย แม่งเจาะโอ้ยรุดเลย เก็บอะไรขึ้นเขา ปล่อยนะครับ จุ่มจุ่มด้วยกันครับ ดอกก็เหมือนเหมือน โอ้ออกแล้วมันนี่ โอ้ครับ โอเค ทางเขาไว้ บุญได้บุญให้เพื่อนกันพี่ ดอกนี้งามงาม สองดอก ติดกัน คมครับ โอ้โห ผมคมอีกแล้วครับ เอาไหม คมครับ แดงหน่อยครับ ครับมาพอเห็ดผึ้งแดงหน่อยครับ พออะไร อ๋อ ดอกเรียงกันครับ ขึ้นไปต้องโพ่น เป็นไงครับ โอ้ขายาวครับ อะไรเพื่อน เอาหมดละ อ่ะ มองเดียวกันนะครับ โอ้ส่วนนี้ขึ้นละ เอานะครับ ไม่พึ่งนะ ดอกหน่อย โอ้มันอะไรตั้ง ตาพี่ ไปครับ เห็นเรื่อยๆครับเห็นเรื่อยๆ โอ้เห็นเป็นงูอยู่ครับแต่มันมันใหญ่ห่างกันปวดครับ โอ้ดอก ขาเต็งยาวๆ อ่ะ ดอกงามๆครับ เหลืองครับพอแล้วโอ้ดอกกันแห้งตัวนี้ เอ้าเหลืองครับ เหลืองครับเหลืองนี่ครับนะ อุ้ยสั้นตันเลย มาครับมาครับ เห็ดเหลืองครับ เฮ้ยโอ้ยเป็นตาอันซอดแห้ง นะ เป็นจุ่มเลย โอ้ย ไปไหน โอ้ยขาตัวนี้ ทั้งยาวทั้งใหญ่ อ่ะหมดเลย พี่เพิ่งกระตาแล้วครับ มันดอกหน่อยนะครับนี่ หลายเติบไหมครับนี่เอามาครับ หัวแดงหน่อยครับมูใหญ่เติบครับพี่เอาสิก่อน โอ้ยหัว โอ้ยเป็นจุ่มนี่ เป็นเงาเป็นเงานี่ครับ ไปนี่ พี่มานั่งเทิงพี่ นั่งเทิงก็ไม่อยู่ด้วยครับ ดูนะ อันนี้เป็นเงาคือ ตรงเดียว อีกดอกนึงครับ ความผิดตรงเดียว พี่พี่ เอามาเริ่มต้นจากตรงนี้ ใช่หมดเหรอ
ยังไม่ถึงเอาตัวนี้
ขออย่าเดินถอยหลังด้วย โอ้ยหลายหลายเปิดเนี่ยครับ ไปสินะ โอ้ยมือครับมือ
ใส่บนนี้ไม่สวยบ่
ครับบ้างก่อนมันเจอ โอ้มันมันเปื่อย อ่าเอาไหนอยู่พอได้แกงอยู่ นี่เดี๋ยว เอาปล่อยแล้วเด้อ เครื่องแดงหน่อยนะครับ นี่ โอ้ย เอา ไปแล้วครับ เอาหัวเดี๋ยวครับ ดอกหนึ่ง ปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้วครับ ไปละ เอา เอามังล่าออก หมดเลย ต้องปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วครับ โอ้ยดอก ปล่อยแล้วเลยครับ หาไปเรื่อยก็เริ่มบ่เห็นแล้วครับ เมื่อวานเก็บคักเก็บเนี่ย ไปเลย ก่อนถึงเมื่อนะครับเด้อ อ้าว มื้อนี้ครับมาสรุปเห็ดครับ หลังจาก คลิปมาโดน เห็ดผึ้งแดงหน่อยคือเก่าครับ ผึ้งเหลืองก็มีหลายนะครับอยู่ข้างใต้ครับ เห็ดขมก็มีครับคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ บ่เต็มกระตาดอกครับแต่มันดอกหน่อยครับมันหลายมันหลายนะครับกระตานี่ เอา ก็สิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับขอบคุณครับ